เราก็มาถึงแล้วนะคะ เราจะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วเราก็จะเดินไปเที่ยวค่ะ ไปไหว้พระกันค่ะ
วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนมาเที่ยววัดอาฮงศิลาวาสจังหวัดบึงกาฬนะคะ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนี่แหละค่ะ นั่งรถมาได้สบายเลยนะคะ เอ่อ อยู่ เอ่อ ติดกับชายแดนนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศลาว ถ้ามาถึงก็ต้องมาแวะไหว้พระตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะเดินไปเที่ยวที่อื่นนะคะ เอ่อ ไปดูลูกสาว ลูบค้องนะคะ ลูกสาวลูบค้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ไม่เคยลูบค้องเสียงดังแบบนี้มาก่อน วันนี้มีโอกาสได้มาลูบค้องเสียงทายนะคะ ตรงนี้ถ้าใครผ่านมาก็มาลูบค้องเสียงทายอธิษฐานได้นะคะ เสียงค้องดังมากเลยนะคะ ยิ่งเอามือลูบลูบๆก็แล้วแต่โชควาสนาของใครของตัวเองนะคะ จะลูบดังมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการอธิษฐานและก็ของน้ำหนักมือนะคะ อันนี้เป็นลูกสาว ลองลูบลองดู ลูกสาวบอกว่าตื่นเต้นมาก เสียงดังมากเลยเสียงค้องนะคะ
ไปไหว้พระมาออกมาเราก็จะมา สวมรองเท้ากันนะคะ ก่อนจะไปที่อื่น เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อกันนะคะ อันนี้เป็นวิหารเป็นโบสถ์ในวัดอาฮงนะคะ
ถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมใส่งาน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นโบสถ์นะคะในวัดอาฮง ตรงเนี้ย
วันนี้นะคะมาเที่ยวคลิปอาจจะยาวสักหน่อยนะ เพราะว่าแม่ใหญ่แอ๊กไม่ได้ตัดภาพ ออกไปมาก เพราะว่าวันนี้จะขอเก็บภาพ เอ่อ เยอะๆหน่อยนะ เพราะถือว่าเป็นการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็เลยเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนะคะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานให้พี่น้องได้ดูนะคะ หรือใครอยากเข้ามาชมภาพงามๆของวัดอาฮงศิลาวาสก็มาชมได้นะคะ จะไม่มีการตัดต่อให้วับแวม เป็นแบบสั้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเก็บจะถ่ายภาพไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นที่ระลึกของครอบครัวนะคะ เอาไว้ให้ญาติพี่น้องได้ดูนะคะ
ที่เห็นประดิษฐานอยู่นี้ก็คือพระพุทธชินราชนะคะ ที่วัดอาฮงศิลาวาสนะคะ อันนี้ ที่มองเห็นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของ สะดือแม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศ รอบๆบริเวณ วัดอาฮงนะคะ ที่ยืนอยู่ขณะนี้นะยืนอยู่ในจุดบริเวณโบสถ์ของ วัดอาฮงนะคะ มองไปรอบๆด้าน แม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาว นะ มุมมองที่เราเห็นฝั่งแม่น้ำโขงด้านโน้นก็จะเป็นวัดที่อยู่ ประเทศลาวเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ถือว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขง เป็นที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะคะ ทำไมถึงได้ชื่อว่าสะดือแม่น้ำโขง เวลา น้ำไหลวนมาตรงนี้ จะเป็นวงกลมนะคะ ทำให้น้ำทวนกระแสนะคะ น้ำไหลมาแล้วมันก็จะหมุนกลับเข้ามา เป็นวงกลมนะคะ เป็น เป็นเหมือนกับ เป็นรอยรูน้ำหมุนวนลงไปข้างล่างนะคะ มองดูแล้วก็รู้สึกน่ากลัวอยู่นิดนึง แต่ก็เป็นธรรมชาติของ ชุมชนในที่นี้นะคะ ตรงนี้ นี่เรามาเวลาค่ำๆ มองดูฝั่งโน้นก็จะมีวิวมีภูเขา ของประเทศลาวอยู่นะคะ ตรงนี้ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ เนี่ย น่าเที่ยวมากเลยตรงนี้ เป็นวัดที่ น่าเข้ามาท่องเที่ยวอีกวัดหนึ่งนะ แม่ใหญ่แอ๊กผ่านมาก็แวะมาเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นอุโบสถนะคะ ที่เราลงมาเมื่อกี้นี้นะคะ ตามริมขอบถนน ประดับด้วยท่อนไม้นะคะ ที่เจ้าอาวาสวัดเอาท่อนไม้ขึ้นมา วางเรียงรายไว้นะคะ กันเป็นเขตแดนไม่ให้นักท่องเที่ยว เดินผ่านลงไปข้างล่างนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ตรงนี้ สวยงามมากนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะมายืนชมวิวอยู่จุดนี้
เดี๋ยวเราจะเดินไปชมมุมด้านโน้นหน่อยอาจจะตาลายหน่อยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยเดินไปเรื่อยๆชมวิวไปด้วยนะคะ
ชอบมุมนี้นะคะ ต้นไม้เยอะเลย มีแต่ต้นไม้ ข้างบนโน้นก็จะเป็นศาลาวัด มาถ่ายภาพกันนะคะตรงเนี้ย <laughs> เก็บภาพกันค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเราผ่านมาพระอาทิตย์กำลังตกค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพต้นไม้ไว้สักหน่อยแม่ใหญ่แอ๊กชอบต้นไม้ อันนี้สับปะรดสี เฟิร์นด้วย แล้วเราก็เดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะ
เศษกระทงยังอยู่อยู่เลย
อ่า ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ ผ่านมา ก็แวะเที่ยวกันค่ะ ชมนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกค่ะ
เหรอแม่
ฮะ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ เห็นแม่น้ำโขงชัดเจนเลยนะคะ แม่น้ำโขง ตรงนี้ยังมีน้ำเยอะอยู่ ยังไม่แห้งมากนะคะ มองไปฝั่งโน้นก็เห็นเป็นวัดของประเทศลาว ในจุดชมวิวนะคะ เป็นสะพาน ทางลงแม่น้ำโขงนะตรงนี้
ไม่หันค่ะเวียหากล้องมาหารูปจะรูป
ชึบ อ่า นักท่องเที่ยวตัวน้อยๆก็มาเที่ยวด้วย <laughs> ลงไปถึงแม่น้ำโขงข้างล่างเลยนะคะ นี่ปรับปรุงใหม่ค่ะ ตรงนี้เป็น โอ้มองไปปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเอ่อน้ำที่มัน ไหลมาแล้วมันก็วนเข้ามากลับคืนนะคะ ถ้าเรามาอยู่ใกล้ๆเราจะมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ มันจะวนมาหมุนตรงนี้ซะก่อนแล้วก็ค่อยไหลกลับออกไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้บริเวณนี้จะเป็นช่วงที่รีบๆเดินรีบเที่ยว เดี๋ยวเก็บเอาวิวสวยๆงามๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพราะได้เวลาใกล้ที่พระอาทิตย์จะตกแดดจะร่มลมตกแล้วนะคะ ก็เลยจะรีบเก็บภาพนะคะ ถ้าช้ากว่านี้จะไม่มีภาพเลยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ลงเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะเดินเก็บไปเรื่อยๆ สถานที่แห่งนี้นะคะมีท่องเที่ยวมีมีจุดที่ที่เที่ยวชมเยอะนะคะ จุดเด่นในนี้ก็จะมี หินก้อนใหญ่นะคะ หินศิลาแลงซึ่งวางอยู่ด้านหน้า เราขับรถผ่านเข้ามาเราไม่ได้ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชม ดูนะคะ จะเป็นก้อนหินที่แบบเป็นจุดเด่นและสวยงามด้วยนะคะ เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งที่มันอยู่ด้านหน้าแล้วก็อยู่ส่วนด้านในของวัดนะคะ อันนี้ที่แม่ใหญ่แอ๊กมาเดินเที่ยวจะเป็นแค่ริมโขงนะคะ ด้านในสุดๆของวัดนะคะ อันนี้เป็นจุดที่ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวมาเขาจะเลยตรงเข้ามาชมวิวตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กก็รีบๆถ่ายเก็บภาพนะทุกช็อตทุกมุมเอามาฝากท่านผู้ชมดูนะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ ไว้ให้ลูกหลานญาติพี่น้องได้ดูนะคะ อันนี้ ท่านใดผ่านไปผ่านมามืดมืดค่ำๆนะคะ ก็มีจุดที่พักผ่อนให้นะคะ ใครเข้ามาก็ลองสอบถามเอาเองนะคะ ตรงนี้ เที่ยวสะดวกนะคะ มีที่พักให้ใกล้ๆนี่แหละข้างๆนี่แหละนะคะ
<laughs> มาเที่ยวด้วยกันนะคะวันนี้ สองแม่ลูก วันนี้เราจะมาเก็บภาพโดยเฉพาะนะคะ ที่วัดอาฮงศิลาวาสจังหวัดบึงกาฬค่ะ จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันนะคะ